ฮัลโหล สวัสดีจ้า กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่จะหาบ้านในอเมริกานะคะ ก็ ตอนนี้เราก็กำลังหาบ้านอยู่เหมือนกัน แต่เราใช้วิธีการหาบ้าน ทางเว็บไซต์นะคะ มันก็จะมีหลากหลายเว็บนะคะที่ให้ดู แต่ว่าที่หลักๆที่เราชอบเนี่ยก็คือเว็บ Zillow นะคะ ก็จะเป็น เว็บที่ให้รายละเอียดเยอะนะคะ แต่บางทีเนี่ยเราก็เชื่อถือมากไม่ได้เนาะ ก็ต้องไปดูบ้านเองนะคะ โดยที่จะทำการนัดหมายไปดูบ้านอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะเป็น คลิปที่เราได้ขับรถไปดูพื้นที่นะคะ สมมติว่าเราเจอบ้านในเว็บ Zillow ใช่ไหม แล้วเขาก็จะบอกที่อยู่ เราก็จะขับ วนไปตามที่อยู่ก็คือตามแหล่งหมู่บ้านนะคะ เราจะไปดูว่าเพื่อนบ้านเป็นยังไง ละแวกบ้าน ที่อยู่รอบๆบ้านที่เราดูไว้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ พื้นที่ดีไหมโอเคไหมปลอดภัยหรือเปล่า มีconvenience store เอ่ยแหล่งช้อปปิ้งเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราต้องการน่ะโอเคไหมนะคะ ไม่ไกลกันมากประมาณนี้เนาะ ก็ตามไปดูกันเลยจ้ะ เดี๋ยวจะ ให้ทุกคนมาดูนะ ว่าวิธีการหาบ้านของเราเป็นแบบนี้ ก็คือมันก็จะมีหลายเว็บไซต์แหละ ก็จะมีอย่างเช่น Zillow Redfin Remax หรือตาม บริษัทขายบ้านนะคะ เขาก็จะมีเว็บไซต์ของเขาเนาะ พวก Realtor ต่างๆนะคะ แต่ว่าเว็บไซต์ที่เราชอบดูมากที่สุดก็คือจะเป็น Zillow เนาะ เราก็จะหาตามนี้เลย นี่จ้ะ นี่คือ officially real website ตอนนี้เราก็มาหาบ้านอยู่แถวแถว ออร์แลนโดเนาะ ออร์แลนโด Florida มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ไปเลยค่ะว่า เนี่ยตามแผนที่ แล้วมันก็จะมีoption ให้เลือกใส่นะคะว่าเราต้องการบ้านแบบไหน มีส่วนกลางไหม บ้านที่ขายแบบตามนายหน้าขายหรือเขาประกาศขายเอง พื้นที่ของบ้านกว้างเท่าไหร่ ตัวบ้านกว้างเท่าไหร่นะคะ ราคาบ้านเซตได้นะว่าจะเอาราคาสูงสุดเท่าไหร่นะคะ
ละแวกของออร์แลนโด เราก็จะเลือกได้ว่าเราแบบอยากเอาส่วนไหนของออร์แลนโดนะ เราก็ไป remove boundary เนาะ แล้วก็ลากเส้นด้วยตัวเองอยู่ตรงไหนเนาะ โอเค draw เราอยากได้บ้านแถบนี้เหนือๆขึ้นมาหน่อย แล้วก็วงกลมไปเลย แบบนี้เขาก็จะสุ่มเลือกบ้านมาให้ แถบที่เราเลือก เห็นไหม ที่ชอบเว็บไซต์นี้ก็เพราะว่าเขาบอกหมดทุกอย่างเนาะ ตามที่เราต้องการก็คือรู้ว่าจำนวนห้องนอนที่เราอยากได้ห้องน้ำ โรงจอดรถ พื้นที่ แล้วก็ค่าส่วนกลางมีไหมหรือไม่มีขนาดทุกอย่างคือในเว็บ Zillow นี่คือง่ายสุด ตอบโจทย์เราทุกอย่าง เราเคยลองเว็บไซต์นี้นะ Redfin บางทีอะเขาไม่ได้บอกเราทุกอย่าง เราก็ต้องเข้าไปอ่านรายละเอียดที่เจ้าของบ้านหรือ Realtor ที่เขาขายเนี่ย เขาจะบอกในรายละเอียดตรงนี้ คือมันหายากเนาะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นวิธีการหาบ้านของเรานะคะ แล้วพอเราได้บ้านที่เราคิดว่า อ่ะ โอเค เราอยากจะเข้าไปดู สมมติว่าบ้านหลังนี้เนาะ โอเค คลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะมีรูปทุกอย่างเลยเนี่ย เขาก็จะมีรูปบอกให้เป็นยังไง เห็นไหม พื้นที่บ้านเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือพื้นบ้านเป็นแบบนี้ โอเค หลังบ้านเป็นแบบนี้นะ ห้องครัว ห้องนั่งเล่น อยู่ติดริมน้ำข้างหลังเป็นน้ำนะคะ มีที่จอดเรือให้ด้วย ไม่เลวนะ 400,000 เหรียญ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เสร็จแล้วมันก็จะมีปุ่มตรงนี้ว่า request a tour ก็คือเขาก็จะมีเอเจนซี่หรือ realtor อะค่ะ มาเปิดบ้านให้เรานะคะ แล้วก็ทำการนัดไป หรือบางทีอะคือเราเห็นรูปเราพอใจแล้วแหละ แต่ว่าจังหวะในการนัดวันเวลามันไม่สะดวกกับเราอะเราก็จะขับรถไปดูละแวกหรือรอบๆพื้นที่ได้นะคะ เขาก็จะมีที่อยู่บอกไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีแผนที่ด้วยนะคะ แล้วก็รายละเอียดทุกอย่างก็จะบอกตามนี้เลยว่า interior ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นก็จะเป็นแบบไหน เป็น ceramic tile เป็นพื้นกระเบื้องนะคะ หรือเป็นลามิเนตด้วยเนาะ แล้วก็จะบอกว่า appliance ที่ให้มาก็คือมีพวกเครื่องซักผ้า เครื่องอบแห้ง ไมโครเวฟ ตู้เย็น เครื่องล้างจาน ถ้าเราโอเคแล้วก็ทำการนัดหมายกับ realtor หรือเจ้าของบ้านเข้าไปดู โอเคเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ไปดูกันค่ะ วันนี้เราก็ทำการ list รายละเอียดแล้ว
House hunting นะคะวันนี้ อยู่กันที่ Winter Haven
This is Lake Alfred.
Lake Alfred Winter Haven โอ้โห หมู่บ้านไม่น่าอยู่
Shit.
ไม่น่าอยู่
Kakapupu.
กับปูปู
Three bedroom, three bath. I don't even see a for sale sign.
I don't see either.
I got no signal here.
Hungry Howie.
Ooh, I'm home. Ooh, we got gyro.
Wow. You got no signal. นี่ขับรถมาดูบ้านอยู่แถวโคโค่บีชให้ดูเส้นทางให้ดูหมู่บ้าน
In a quarter of a mile, right turn onto Lee Hall Place.
Not yet.
Next right, and then your destination is ahead on the right.
I missed it.
Miss what?
You have arrived at your destination. The route guidance is now finished.
There's a deer in the front yard.
มาดูบ้านนะคะสำรวจที่เดลโทนา Left.
There's a blue door with a light on. It's probably the nicest house here.
The destination is on your right. Arrived.
นี่แหละค่ะก็เป็นวิธีการและรูปแบบในการหาบ้านของเรานะคะ บางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดูในเว็บไซต์เนาะขับรถมาตามย่านตามหมู่บ้านที่เราแบบคิดว่า น่าจะอยู่แถวนี้ก็ขับมาดูนะคะ เพราะว่าบางทีบางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เอาลงเว็บไซต์เนาะเป็นเจ้าของบ้านขายเองก็มีนะคะ ก็เราก็จะดูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะหาบ้านในฝันของเราเจอนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ